สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันด้วยนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มกันอีกแล้วนะ เรียกได้ว่าช่องเรานี่ คลิปละเดือนนะ เสมอต้นเสมอปลายนะครับ มาเปิดกาชากับนี่เลยครับ ตัวละครโกฮังบลิสระดับอัลตร้านะ มา ก็สำหรับวันนี้เรามีอยู่งบอยู่ที่4 loop นะครับสำหรับเพชร โอเคครับ step แรกดาวนามิกที่กำลังจะระเบิดกับ3พอร์ตนะ แล้ว ทำไมมันถึงสูสีแบบนี้ล่ะ ชักมาเป็นซิลเวอร์พูลครับ ปกติ โกคู ดันชนะไปทั้งแบบอย่างนี้เลยนะ ข้ามนะครับ โอเคมา step 2ครับ เพิ่ม rate การออกของอัลตร้าเข้าไปอีกนะ ก็สำหรับตู้อัลตร้าเรา ห่างหายกันไปนานเลยนะ เปิดล่าสุดน่าจะเป็นโกจิต้านะ แล้วทำไว้ ได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว กับ 14 ดาวแดงด้วยงบ 20,000 นิดๆ 20,000 เพชร ไปเหวี่ยงฟรีเซอร์ทิ้งไปครับ เป็นโกลเด้นพูครับ การันตี1 sparking วัดพลังกันแล้วโกคูแพ้แบบนี้เบจิต้าครับ โอ้โห แล้วเป็นเบจิต้า blue ครับ แบบนี้ legend limited ขึ้นไปหรือเปล่า ไม่ไงสารพลัง เปิดมาเป็น ฮีโร่ และ Extreme Sparking โอ้โห legend limited จริงด้วยครับ แล้วเป็นคูลเลอร์ล่างสุดยอด
任せて。
มีแถมไหม ปึ๊บ มาอีกตัว เป็นซูเปอร์โกจิต้าครับ โอเค limit break กันไปชิวๆ step 3ครับ ขอหล่นนานๆ เพิ่ม rate ในการออกหน่อย โอ้โห เขียวขจี3พอร์ตแบบนี้ รู้อนาคต <laughs> รู้ชะตากรรมอยู่เหมือนกัน มาครับ step ฟรีครับ ใน step ที่4ครับ ครบ1 loop แรก ยังเหลืออีก3รอบ โอ้ย แล้วเป็นเมฆสีทองครับ การันตีตัว feature แล้วอยู่ในสถานการณ์ที่หนาวหนิบกับประเทศไทยตอนนี้ หิมะตกกันเลยทีเดียว ชักมาเป็น red พูอย่างนี้ แล้วโบลี่ไม่ออกมาครับ โอ้โห แพ้เบจิต้าบูอีกปะเนี่ย มา2ตาติด แต่ว่า เราได้เมฆสีทองกันเลยทีเดียว จะปรากฏตัวมาเป็นใคร ได้เลยไหมสำหรับลูปแรก วาโดส แล้วเป็นจาโคครับ
任せてお。
เปิดมาเป็นผู้เท่าเต่า เป็นฟลอสแล้ว ยังไม่ใช่ครับ โอ้แย่ละ นั่น <laughs> ออกมาเป็นออเรนจ์พิโกโลครับ
今までと
เอ้า มีอีกตัวเหรอ ซ่อนหรือเปล่า โอ้โห เป็น Legendary Broly โอเค สำหรับรอบแรกได้มา2 Legend Limited กันเลยทีเดียว step ที่ 1 ในรอบที่ 2 ครับ โอ้โห เอ้ย แต่ว่าเถาไปไปมาแล้ว เอ้ย เบจิต้าบูทำงานดีมากครับ ในช่วง ท้ายปีแบบนี้ เรียกว่าออกมากันรัวๆ โอเค มาดูกันว่ามันจะดีเหมือนกับตอนมันมาช่วยแบบ รับพลังไหม แต่ตัดบทแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> มันตัดแอนิเมชันดีๆทิ้งหมดเลย แล้วยังเป็น Extreme อยู่ครับ เปิดมาเป็นโกคูแบ็กอีกตัว มาตัวสุดท้ายเลยหรือเปล่า อย่าบอกนะ โอ้โห หล่อสลัก ตึงจัด มาครับ step ที่ 2 ขอแอนิเมชันที่มันได้ลุ้นได้ลุ้นหน่อย ได้ไหมเกม เขียวขจี5พอร์ต ดูสถานการณ์ไปก่อนจังหวะนี้ โอ้โหซิลเวอร์พูลอย่างนี้เลยเหรอวะ แล้วอย่างนี้ใครซวยอ่ะ เราอะดิ ผู้บริโภคซวย อือหือเบจิต้าเขียวโคตรเก่า มาครับ step ที่ 3 ก็ยังอยู่ใน loop เขียวขจีนะ แต่ว่ารอบนี้โกคูเป็นซูเปอร์ไซย่า แล้วแต่ว่าโดนฟิเซอร์กระทืบนะ ยังไม่พออ่ะ ยังโกรธไม่พอโกคู เออแต่มันพลิกกลับมา แล้ว skip เลยกู มา step ที่ 4 ครับ step ฟรี 5 พอร์ต หุ้ย โอ้โห มาแล้ว1ตัวครับ ทรังออกมาอย่างนี้ การันตีตัวละครใหม่ ซึ่งมีตัวละครเดียวไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นละ1ตัว เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันการเปิดตัวอีกหนึ่งครั้งนะ เพราะตอนเข้าเกมผมกดโอ้แล้วมาตัวแรกเลยครับไม่ได้ทันตั้งตัว แล้วยัดไปที่พิโกโลตุ้มตุ้มตุ้ม แต่เสียดายนะการ์ดมันไม่ค่อยสวยอะไร แต่ชอบการหันหลังให้มันดูดีอยู่ จะทำสีการ์ดไม่ดูดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะฉากเปิดตัว แปะ สวยจัด
勝てないぞ、
มาแล้วครับ
お前は。
โกฮังบีสระดับอัลตร้าตัวแรกของผม ไปเราจะไปกันต่อครับยังเหลืออีก ตั้ง2รอบ แล้วเป็นเวจิโต้ครับ เปิดมาเป็นลีคูม พิโกโร่ คูเลอร์ โอ้ยหลอดสลักอีกแล้วหลอนอยู่นะ แล้วก็ Android 19 แถม Sparking เป็นโกฮังเหมือนกันอีกตัว โอเคครับ รอบที่3ครับ กับ step แรก โหลดนานๆแบบนี้แล้วโอ้โห3บอร์ดเองเหรอ โกคูอยู่ในร่างพื้นฐานครับ บาดอกมาแล้วได้ตุยทองฟรีเซอร์ เรามาดูสีของภูก่อนจะ skip กัน แล้วอ้าวแต่ว่าเป็นขึ้นเต่าวาร์ปนะ นานๆที่จะโผล่มา ยัดเข้าไป Sparking อะหือโกคูแบ็ก ยังไงมีอีกไหม
あんたな。
ขึ้นเต่าสวาร์ปของเรา
あんたな。
อ้าวอีกตัว โอ้โหแล้วเป็นชาเปียน และเกลือไง step 2ยังไม่ทำงานเลยวันนี้ วนมา3รอบแล้ว โอ้โหมาแล้วว่า มันทำงานแล้วระบบอัปเดต จังหวะนี้บาดักไม่มาครับ เหวี่ยงทิ้งไป แล้วเป็น โกลเด้นพูแล้วดึงมาเป็นซูเปอร์ไซยาบลูแบบนี้ แต่ว่าดันชนะไปแล้วนะ เอาละ ยังไงดีฉาก cutscene ทำสวยนะ รอบนี้
だらしないわ。
ยังไงสิเฮ้ย โอเคยังไม่ใช่ครับ ยังได้ลุ้นอยู่อีกตัวโอ้โหไม่พ้นตัวนี้แน่กูว่านั่นไง <laughs> แล้วเป็นโกคูซูเปอร์ไซยา3ไง หมัดมันกือ เฮ้ย โอ้โหแต่ว่าเป็น Sparking และเป็นลาดิส3 Sparking ครับ ไปกันต่อที่ step ที่3อย่างรวดเร็ว โอ้โห ยังไง อือหือแถมโกคูแบ็กมาตัวหนึ่ง step ที่4ครับ step ฟรี เฮ้ย เฮ้ยโอ้แต่ว่าโบจิต้าหัวเหลืองกูไปเลยทีนี้ หัวฟ้าพอทนนะแต่หัวเหลืองพอเลยฮะ มาครับรอบสุดท้ายแล้วนะ สำหรับเพชรที่หามาได้ โอเคครับ5พอแบบนี้ ครั้งไม่มาแล้วโกคูเป็นซูเปอร์ไซย่า โอ้โหไม่มา ยังก่อน แล้วเป็น โกลเด้นพูครับ สู้กับเรดบอลของฟิเซอร์แล้วต้านออกไปด้วยคาเมคาเมห้า เอ้ยโอมาแล้วตัวอะไรเอ่ยจื้อเขาให้เป็นปังกับทรังจากภาค GT โอเค very good เอ้า มาเจนต้าของเรา limit break มาครับรอบ2รอบสุดท้ายแล้วนะ ต้องทำงานแล้วแหละ เอ้ยโอ้โหพอร์ตเดียวเชี่ย <laughs> อะไรวะ แม่งบินมาพอร์ตเดียวโดดๆอย่างนี้ แล้วไร้คุณภาพโอ้โหพอร์ตเดียวไร้คุณภาพ step 3ครับคุณผู้ชม ขอมีอะไรหน่อยดิ เอ้ยโหลดนานแล้ว จาก1พอร์ตเพิ่มมาเป็น3แต่ว่า อาการยังโคม่าอยู่ รอๆแล่ๆแหละแต่ว่าได้ต่อยนะ ได้มาก็เท่านั้นฮะ เกลือล้วนๆ โอ้ยแต่ว่า5พอร์ตเขียวขจี โกคู เอาพ่อออกมาสิลูกไม่มา เคลี้ยงออกไป และเป็นโกลเด้นพูแบบ ดูไม่มีอะไรเลยอะ แอนิเมชันค่อนข้างจะดับฝันฮะ นั่นไงล่ะฝันสลายครับ มาครับเหลืออีก 1,000 นะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายละ ก่อนจากกันแต่เราก็คงจะได้เปิดหลังไมค์ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ limit break มันขึ้นอีกสัก ability หนึ่งนะ กำลังดี ได้ต่อยครับ ยังไงดีวะเนี่ยฉากโคตรยึกยักหน่อยยึกยัก เอ้าแล้วยึกยักเป็นขึ้นเต่าวาร์ปในร่างซูเปอร์ไซย่าแบบนี้ มีสัญญาณอะไรหรือเปล่า นับปะ อย่าบอกนะ ลาดิสยังหรอก มันต้องมีอีกนี่ไง แต่เป็น sparking เท่านั้นแล้วเป็นหลอดบิลุส แถมอีกไหม ปิดสวยๆหน่อย สวัสดีปีใหม่มีอีกตัว แล้วเป็น โอ้โหบูฮัง <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ได้โกฮังมาตัวหนึ่งนะอาจจะมีเปิดหลังไมค์กันต่อไปอีกให้ได้อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะส่วนคลิป PVP แล้วเราเจอกันเร็วๆนี้กำลังไต่แรงขึ้นมาอยู่